เอาละครับก็สวัสดีน้องๆ และเพื่อนๆชาว FLIP Family ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพี่เดลต้ารันนิ่งครับปีนี้ก็อายุ 24 แล้วแล้วก็ มีลูกแล้วนะครับ เป็นลูกคนแรก ก็อาจจะห่างหายวงการไปสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วค่อยกลับมา วันนี้ก็จะมาตีลังกานะครับ ให้ น้องๆดูแล้วกัน โอเค เพราะฉะนั้นก็ไปรับชมกันครับทุกคน let's go โอเคนะครับ น้องๆชาว FLIP Family ต่อไปพี่ก็จะทำท่า Scoot Full นะครับ มาดูกันว่าพี่จะทำได้ไหม โอเคครับ ท่าต่อไปที่พี่จะทำก็คือWebster Roundoff Flick Back Backflip นะครับ เป็นการต่อสี่ลังกาเข้าด้วยกันนะครับ เป็น combo ง่ายๆ ไปลุยกันครับ let's go โอเคนะครับน้องๆสำหรับท่าต่อไปที่พี่จะทำก็คือท่า Cartwheel Side Flip นั่นเอง ก็มาดูกันว่าพี่จะทำได้ไหม let's go ไปกัน โอเคนะครับน้องๆท่าต่อไปก็คือท่า Cart Full ครับ ก็คือ การทำ cartwheel แล้วก็ขึ้นเกลียวนั่นเอง ไปดูกันครับ โอเคนะครับน้องๆสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ